สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ไม่เอาเฉพาะข้างบน ผมจะพามาดูบรรยากาศปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ตอนนี้เราจะเข้าประตูที่3นะครับ เกรด3จะมีค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียมคนต่างชาติ100คนไทย20 บาท แล้วก็มีคนต่างชาติคนหนึ่งนะครับ
ปราสาทเมืองต่ำไปไกลไหมครับพี่
แล้วเราก็เห็นมีรถข้างหน้าแรกกำลังแลกบัตรอยู่นะครับแลกบัตร ถ้าเราไปประตูที่1นี่ก็ จะต้องเดินขึ้นบันไดค่อนข้างไกลนะครับ วันนี้พ่อมดน้อยจะมา พามาดูนะครับ ปราสาทเขาพนมรุ้งวิวอยู่ข้างบนนะครับวิวข้างบน ที่มาประตูที่3ประตูที่3นะครับ จะได้ไม่ต้องเดินไกลนะครับ ไม่เดินไกลนะ เดี๋ยวรอรถขึ้นไป เข้าไปก่อนไหม เราไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็จะไป ประตูนี่คือประตูที่3ก็จะขึ้นมาแป๊บเดียวผมมาหลายครั้งกับที่บ้านกับคุณแม่นะครับ ไม่รู้ว่าเข้าประตูที่3แล้วก็จะ สามารถขึ้นบนยอดปราสาทได้นะครับ เราจะมาจะค่อนข้างพูดน้อยหน่อยนะครับแล้วจะให้ดูบรรยากาศ ทั่วๆไปนะครับ ถ้าท่านใด ยังไม่เคยมาเที่ยวปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ บุรีรัมย์นะครับวันนี้เรา มาดูช่วงนี้ช่วงสายๆละสายจะเที่ยง นี่นะครับก็จะมีที่จอดรถนะ อยู่ข้างบนก็คืออยู่สุดยอดของปราสาทและอ้อมมาอยู่ด้านหลังนะครับ อ้อมมาอยู่ด้านหลังวันนี้วันหยุดยาว หยุดยาวหลายวันมีรถมาเที่ยวแต่เช้า ดูที่จอดกันนะครับ จะพาชมไปเรื่อยๆนะครับในของปราสาท เขาพนมรุ้งนะครับ เดี๋ยวจอดรถแป๊บโอเค จอดรถเสร็จด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับทุกท่าน ห้องน้ำมันเหมือนหน้าผา ห้องน้ำสวยมากนะครับ ห้องน้ำไปดูกันสิ ห้องน้ำ toilet ห้องน้ำนะครับ นี่คือด้านหลังปราสาทเดี๋ยวผมพาเดินไปนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไป นี่คือห้องน้ำ นี่คือทางเดินลงห้องน้ำ นี่คือทำไม สวยงาม นี่คือห้องน้ำ เจอนักท่องเที่ยวหนึ่งคน เจอนักท่องเที่ยวหนึ่งคน
กินก๋วยเตี๋ยวที่มูบอกก็ได้
คนมาเที่ยวเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ นี่ก็ จะเที่ยงแล้วนะครับ
อ๋อนี่ไงทางนี้เนี่ย เออ
ปราสาทพนมรุ้งนะครับ ภูเขาลูกนี้เป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทเมื่อ 900,000 ปีมาแล้วนะครับ 900,000 ปี ประวัติต่างๆผมไม่เล่านะ จะพาเดินชมวิวทิวทัศน์ทั่วไปนะครับ นี่คือบริเวณด้านหลังนะครับ ที่เขาบอกว่า สามารถมองทะลุไปเลยถ้าพระอาทิตย์ขึ้นด้านหน้า นี่นะครับในช่องประตูนี้ เนี่ยพระอาทิตย์ทะลุไปเลย ระเบียงคดนะครับ ลักษณะเป็นอาคารยาว ตั้งอยู่โดยรอบปราสาทประธานมีซุ้มประตูทางเข้าโคปุระทั้งสี่ ทิศตั้งอยู่กึ่งกลางของแต่ละด้านใช้สำหรับประดิษฐาน รูปเคารพหรือใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ระเบียงคดนี่คือระเบียงคด นี่คือระเบียงคด ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ก็น่าจะอยู่ที่พนมรุ้งนะครับ ปราสาทเขาพนมรุ้ง ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ เข้ามาแล้วนะครับ อับมากเลยก็มีแต่ ค้างคาวขี้ค้างคาว ครับ ค้างคาว อ๋อนกพิราบนะนกพิราบ หินมีแต่ก้อนใหญ่ๆนะครับทุกคนหินนี่ก้อนใหญ่บอกคนโบราณ8 ศอก9นี่919นี่ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างสูงแถวบ้านผมก็มีปราสาทเล็กๆเรียกว่า ปราสาทบ้านเบนอยู่บ้านเบนก็เรียกว่าปราสาทบ้านเบน เป็นสาขาย่อยเป็นสาขาย่อย เป็นสร้างพร้อมกันกับพนมรุ้งแต่เป็นสาขาที่ขยายอาณาเขตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาเรียกว่าเหมือน เรียกว่าอโรคยาศาลา ก็จะมีผู้เฝ้าปราสาทเล็กปราสาทลูกอยู่แต่ละเมืองไปเรื่อยๆนะครับอยู่แต่ละเมืองปราสาทลูก ฤาษีบำเพ็ญพจน์ ของเดิมส่วนหนึ่ง ของใหม่ ก็ส่วนหนึ่ง นะครับ พระวรุณทรงนาคจำลอง พระวิรุณหรือเทพพระพิรุณ พระวิรุณทรงนาค ก็จะมีค่อนข้างนี่คือ ขี้นกพิราบขี้ค้างคาว ตรงนี้ก็คือจะเป็น หินศิวลึงศิวลึงจำลองแต่ว่าของจริงรู้สึกว่าจะเป็นทองคำนะครับ ศิวลึงก็คือ ลึงก็หมายถึงอวัยวะของ ผู้ชายความหมายสัญลักษณ์ของผู้ชายอย่างพระศิวะก็คือสัญลักษณ์ของผู้ชายเทพของพ่อ พ่อผู้ให้กำเนิดก็คือ ศิวะเป็นลัทธิ เทวานิยมเทวานิยม พระศิวะก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ ศิวลึงศิวลึงก็จะมี วัวอุสุภราชนะครับบัว พระศิวะ เทพฮินดู เยอะเลยนะครับ แบทแมน โดยมาด้านหลังของพระศิวะก็จะมีพระศิวะก็จะ ทรงวัวมีพาหนะประจำตัวคือวัว วัวพระพุทธเจ้า พระพุทธโคดมชาติแรกก็เกิดมาเป็นบัวนะครับก็จะมีแต่ว่าใน พระพุทธเจ้านี่เกิดหลังพระศิวะเพราะพระศิวะนี่เกิดก่อนเป็นผู้สร้างโลกถ้าตามตำนานนะเพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่ง เกิดมา 2,567 ปี ที่ผ่านมานี้ แต่ว่าลัทธิบูชาเทพหรือเทวนิยมนี่ เกิดมาก่อนฮินดูอินเดียสมัยโบราณก็ได้บูชาเทพก่อนแล้วแต่ว่าพระเจ้าชายสิทธัตถะก็เป็นฮินดู ก็ได้บูชาเทพแต่ว่าพระองค์มาปฏิบัติธรรมเพื่อให้รู้หลักธรรมในการไม่เวียนว่ายตายเกิด นี่ก็คืออาจจะเป็นรางน้ำของ ตรงนี้คือ ศิวลึงนะครับศิวลึง ศิวลึงก็เวลาบูชาเสร็จน้ำก็จะไหล ก็คือมารองรับตรงนี้ผมคิดว่านะผมไม่ใช่นักโบราณคดีหรือนักประวัติศาสตร์นะครับแต่ว่า ผมเข้าใจว่าแบบนี้ รู้สึกว่า ข้างบนเดี๋ยวนะ ประวัติคร่าวๆนะครับประวัติคร่าวๆ กษัตริย์เมืองนี้ ชื่ออะไรนะพระเจ้านเรนทิราธิปหรือเปล่าผมไม่รู้ แล้วก็ทรงสละราชบัลลังก์ให้ลูกชายแล้วก็บั้นปลายก็บำเพ็ญพรตเป็นผ้าขาวเป็นฤาษี เป็นบำเพ็ญพรตเป็นฤาษีบูชาลัทธิเทวนิยมอยู่ ก็จะเป็นกำแพง แล้วหินศิลาแลงโดยสมมติก็จะเป็นหินศิลาแลงนะครับ หินศิลาแลง นี่คือด้านข้างสร้างบนภูเขา บนภูเขาสูงนี่ก็อาจจะทำใหม่ ต่อเติมซ่อมแซมลักษณะคล้ายๆกันปราสาทขอม ความสวยงามจะมีอยู่ช่วงหนึ่งจะประมาณช่วงเดือนเมษาที่ทำพิธีบวงสรวงสักการะที่พระอาทิตย์จะขึ้นมา ตรงประตูทวารทั้ง มองเห็นทะลุเลย สมัยก่อนการออกแบบดีไซน์เห็นไหมครับก็ยัง ออกแบบได้ตรงก่อสร้างให้มองทะลุออกมา อันนี้วันหยุดยาววันจันทร์แต่คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ ผมว่าจะให้ดูตรงที่เป็น ที่บำเพ็ญออกมาเป็นฤาษี ที่สละ นี่ก็บัวของพระศิวะ เป็นการสร้างเพื่อบูชา นี่จะทำใหม่ ปราสาทอิฐสองหลัง หินเดิม คิดดูนะครับว่าสมัยก่อนเราก็ยังสามารถแกะสลักออกมาแบบประณีตบรรจงได้นะครับนี่ก็คือขนาดสมัยโบราณนะแล้วก็ก้อนหินใหญ่ๆทำไมเรียบได้นี่เรียบได้นะ ก็คือความเพียรก็ได้ความเพียรความศรัทธา ความเพียรความศรัทธา ต่างๆข้างบนน่าจะเป็น ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ แต่ว่าอันนี้คือทำใหม่นี่ครับ นี่คือนารายณ์บรรทมศิลป์ที่เคย ไปอยู่เมืองนอกมานะครับแล้วก็ได้เอาตามมาข้างบนก็คือเป็นพระศิวะ
ไม่มีไงถ้าเหม็นก็แสดงว่ามี ก็มาโอ้โหข้างข่าวไม่เห็นเราเกาะกัน เกาะกันเป็นหนังผีดีเลย
ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็จะเหมือนกันเดี๋ยวนะ ฝั่งทะลุไหม ดูมองทะลุไปโน่น ทะลุไปนี่
ห้ามเข้าทำไมอ่ะ เข้าประตูด้านข้าง
ปราสาทพันปี ปราสาทพันปี ปราสาทหินพันปี พนมรุ้งแต่กินค้างคาว ขี้ค้างคาว ออกนี่ได้ไหม ตืดตืดตืดปึ๊บ สระบัวนี้ไม่เคยแห้งนะครับ ทุกท่านสระบัวข้างบนนี้โอ้ไม่เคยแห้งสระปลูกดอกบัวดอกบัวนี่ปลูกใหม่
เข้าไปได้ติดแอร์เดี๋ยวลูกเย็นเจี๊ยบ
นี่ไงครับที่ผมเล่าให้ฟังว่าจะบำเพ็ญเป็นฤาษีนี่ก็คือ เป็นเจ้าชาย พระเจ้าชายองค์สุดท้าย ที่สละราชสมบัติให้ลูกชายแล้วก็บำเพ็ญเป็น นักพรต ถือบำเพ็ญพรตนะครับ นุ่งขาวห่มขาว เหมือนเป็นฤาษีน่ะฤาษีบำเพ็ญพรต นี่ก็คือทับหลังนารายณ์ มองทะลุเลยแล้วก็มองมา สระบัวก็มีสองข้าง สองฝั่ง เริ่มแดดร้อน สะพานนาคราชนะครับ นาคา อ๋อนาคาบริดจ์ นี่คือเรามาประตูที่3แล้วขึ้นมาข้างบนเลยนะครับแต่ถ้าท่านใดมาประตูที่1ตั้งแต่ร้านค้าเดินขึ้นบันไดมา2รอบผมไม่เดินนะครับ <laughs> ผมกลัวผมมันน้อยแก่แล้ว เดินไม่ไหวเดินไม่ไหว สูงมากนู่น แล้วก็จะมีอีกล็อกหนึ่งเดินลงไปข้างล่างอีกล็อกหนึ่งเดินสไลด์ไปข้างล่าง ส่วนพญานาคที่อยู่ตรงนี้นะครับมีองค์จริงเหลืออยู่แค่2นะครับส่วนที่เหลือคือ ถูกขโมยไปเขาทำเพิ่มเติมมา นี่คือโดยรวมนี่คือยอดปราสาทข้างบนนะครับ เดินลงต่อดูสิครับผมเคยไป ปราสาทวัดภูนะครับทุกท่านปราสาทวัดภู จำปาสักอยู่บนยอดเขาแต่ว่าความสมบูรณ์ ยังน้อยกว่าพนมรุ้ง จะมีปราสาทวัดภูปราสาทเขาพนมรุ้ง แล้วก็ปราสาทเขาพระวิหารรู้สึกว่าปราสาทวัดภูนี่ จะเก่าแก่กว่าแล้วก็ลำดับที่2มาก็คือ ปราสาทเขาพระวิหารแล้วก็มาพนมรุ้ง ผมไม่ใช่นักประวัติศาสตร์นะครับแต่อยากเล่าให้ฟังอยากพามาเดินดูวิวทิวทัศน์ซะส่วนใหญ่นะ อยากให้มาดู นี่คือชั้นสุดท้าย ที่เขาทำโอ้ เดินลงไป ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะเลย ร่มรื่นข้างล่างร่มรื่นดี นี่เข้ามาจากประตูที่หนึ่ง ประตูที่หนึ่งก็จะเดินไกลหน่อย ลมเย็นสบาย โอเค ผมจะพาเดินอ้อมรอบนอกนะครับทีนี้ คือเขตกำแพง หินก้อนใหญ่ๆเลย ขนขึ้นมาบนยอดเขาแล้วก็มาสร้างนะครับดูความเพรียน โอ้หินแกะสลัก นี่คืออาณาเขตด้านบนของ ปราสาทเขาพนมรุ้งก็จะมีอยู่ข้างล่างเรียกว่า ปราสาทเมืองต่ำ ตรงนี้ก็จะ
ไป
ถืกแท้ๆล่ะคุณยาย
มาเมื่อยปานนี้สิบ่ถืกเลขแน่บ่
ถืกแท้ๆล่ะครับ โอ้โหสวย หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ฝั่งนี้ต้องเป็นทิศเหนือนะครับ ผมเคยมาทำการไหว้บูชาหรือว่าบวงสรวงอยู่ที่นี่ครั้งหนึ่ง ถ้าใครจะนำเครื่องดอกไม้บายศรีมาบวงสรวงจะต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่แล้วเราก็จะมาตั้งโต๊ะไหว้ตรงนี้พ่อมดน้อยเคยมาทำพิธีขอพรไหว้รับโชคใหญ่ อยู่ครั้งสองครั้งอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งที่เป็นแท่นตั้ง เราตั้งตรงนี้เราก็จะหันหน้าขึ้นทางทิศเหนือ เหมือนเวลาไปไหว้ที่ศาลหลักเมืองผมก็จะนั่งทางทิศใต้เวลาเราไหว้เราก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือ อันนี้คือจุดธูปได้ จุดธูปได้ วางเครื่องเซ่นไหว้ตรงนี้ได้นะครับ พื้นที่เป็นพื้นที่สักการะตรงนี้ทำได้ ก็จะไหว้แต่ต้องมาแต่เช้าหน่อย นี่มันร้อนร้อนร้อน นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะขึ้น นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับพาท่านมาชม วิวทิวทัศน์ ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกท่านท่านใดยังไม่เคยมาเที่ยวผมก็พาเดินเลาะชม ทั่วไปบรรยากาศทั่วไปที่เขา มาท่องเที่ยวกัน จุดสำคัญที่หลายๆท่านอยากมา ตอนเช้าคือมาตรงนี้แล้วก็จะ เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ ส่องทะลุเลยนะครับก็จะมีเนี่ย นี่คือจุดไคลแม็กซ์ จะมองเห็น ทะลุไปจนถึงประตู ด้านหน้าสุดท้ายเลย นะครับคลิปนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ